วิตามิน B รวมเยอะไปหมดเลยครับในท้องตลาดทีนี้เราจะเลือกยังไงไม่ให้เสียเงินฟรีเนาะต้องมาดูกันก่อนว่า B รวมเนี่ยมันคืออะไร B รวมมันก็คือกลุ่มวิตามิน B นี่แหละครับที่มันมีวิตามิน บี สามถึงสิบ ชนิดเนาะรวมอยู่ในเม็ดเดียวกันทำให้กินง่าย ทีนี้มาดูประโยชน์ของ B รวมกันก่อน B รวมเนี่ยมันจะช่วยบำรุงร่างกายนะครับบำรุงระบบประสาททำให้ทำงานได้เต็มที่ แล้วก็ช่วยในเรื่องของความเครียดเนี่ยได้ ทีนี้ B รวมจะเหมาะกับใครนะครับ B รวมก็จะเหมาะกับคนที่ทำงานหนักเนาะพักผ่อนน้อย เครียดอ่อนล้า หรือวัยเรียนวัยนักศึกษาก็เหมาะนะครับ แล้วในท้องตลาดเนี่ยมี B รวมเยอะมากเลย เราจะเลือกยังไงดีเนาะหนึ่งนะครับให้เลือกที่มีวิตามิน B ทั้งหมด แปด ชนิดขึ้นไปนะครับอ่ะเราควรมีอะไรบ้างอย่างเช่น บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี ห้า บี หก บี เจ็ด บี เก้า และ บี สิบสอง นะครับสองควรเลือกรูปแบบให้เหมาะสมกับเรานะอ่ะเช่นคนทั่วไปอาจจะเลือกวิตามิน B แบบเม็ดนะครับ แต่บางคนกินเม็ดยากเนาะหรือผู้สูงอายุกลืนยาค่อนข้างลำบากแล้ว ก็ให้เลือกที่เป็นเม็ดฟูนะครับ ซึ่งเม็ดฟูเนี่ยก็จะต้องละลายน้ำก่อนกินเนาะแต่ข้อดีของเขาคือเขาจะดูดซึมได้ดีนะครับสำหรับเม็ดฟูเนาะเซฟคลิปนี้ไว้เลยนะครับสำหรับใครที่ยังเลือกไม่ถูกเนาะใครทานยี่ห้อไหนอยู่หรืออยากให้แนะนำเพิ่มเติมอะไรก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ